ให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระคัมภีร์บอกว่าเราจึงได้รับพระกรุณาอันไพบูลย์แต่ก่อนที่จะใช้คำว่าพระกรุณาอันไพบูลย์พระคัมภีร์พูดถึงยิ่งกว่านั้นอีก มีไหมครับ มีคำว่ายิ่งกว่านั้นอีกไหม บางคนมองดูพระเจ้าเหมือนกับเจ้ากับมาร คือถ้ามารทำให้ป่วยพระเจ้ารักษาแล้วจบกัน มันดูเหมือนเจ้านะหรือถ้าเกิด เราสูญเงินไป 5,000 พระเจ้าคืนให้ 5,000 มันเจ้ากันนะแต่จริงๆมันไม่เจ้านะเราเสียเปรียบด้วยเพราะว่าไอ้ที่เราหายไป 5,000 เราเดือดร้อนอีกกี่วัน
อืม
ถูกไหม เราลองดูมารมีความสามารถทำชีวิตเราทำให้เราป่วยทำให้เรา อดทำให้เรามีปัญหาแต่ทำไมเราไม่มองว่ายิ่งกว่านั้นการกระทำของพระเยซูจะทำให้เราได้รับพระกรุณาไพบูลย์ มาทำให้เราป่วยวันหนึ่งเราจะมีอายุเกินขึ้นไปอีกปีหนึ่ง เอเมน
Amen.
ถ้าปีนี้ป่วย3วันเตรียมมีชีวิตยืนยาวไปอีก3ปี เงินทำเงินหาย 5,000 ให้คาดหวัง 50,000 จะกลับมา เพราะผลของการกระทำของคนหนึ่งทำให้เราเสีย 5,000 ดังนั้นผลของการกระทำของอีกคนหนึ่งยิ่งกว่านั้นจะทำให้เราได้รับพระกรุณาไพบูลย์
Amen.
มาทำให้เราไม่มีความสามารถในร่างกายด้านใดก็ตามพระเจ้าจะทำให้เรามีความสามารถในร่างกายยิ่งกว่านั้นอีก อย่างที่เล่าให้ฟังไป3รอบแล้วผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นมะเร็งที่กล่องเสียงไม่สามารถร้องเพลงได้ เขาอธิษฐานต่อพระเจ้าเขาเป็นคนผิวดำคนผิวดำเนี่ยเวลาร้องเพลงเสียงจะนุ่มลึกมากเสียงจะต่ำและนุ่มลึก เสียงสูงก็จะสูงมากคุณเคยเห็นผู้หญิงผิวดำและตัวใหญ่ๆหูร้องทีเนี่ยขนลุกเลยนะครับ เธอร้องไม่ได้เธอไปหาหมอหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่เธอรู้จักแพทย์ ของพวกเรา ฮาเลลูยา เธอจึงอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วพระเจ้ารักษากล่องเสียงของเธอเธอหายเป็นปกติและเธอพบว่าคราวนี้เมื่อเธอร้องเพลงเสียงที่เคยต่ำลงประมาณเท่านี้มันลงไปต่ำกว่าเดิมอีกเยอะ เสียงสูงที่เคยไปได้ขนาดนี้มันขึ้นไปจนถึงเพดาน ฮาเลลูยา สิ่งที่คนหนึ่ง ละเมิดกับพระเจ้าทำให้เราได้รับผลร้าย อีกผู้หนึ่งเชื่อฟังพระเจ้าทำให้เราได้รับสิ่งดียิ่งกว่านั้นอีก
Amen.
เอเมน วันนี้แทนที่คุณจะคาดว่าเงาตะคุ่มจะติดตามคุณคุณคาดหวังไหมว่าพระพรของพระเจ้าจะถล่มทลายใส่คุณ
Amen.
เอเมนอยู่บ้านก็ได้รับพระพรออกนอกบ้านก็ได้รับพระพรไปไหนก็ได้รับพระพรขนาดวิ่งเตะบอลพระพรยังวิ่งตามทัน
Yeah.
เอเมน คุณได้รับพระกรุณาและไม่ใช่เป็นพระกรุณาที่เจ้าๆกันไปแต่ไพบูลย์ และพระคัมภีร์กล่าวว่าไงอีกก็จะดำรงชีวิต อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ พระกรุณาอันไพบูลย์ไม่ได้เข้ามาในชีวิตคุณหลังจากที่คุณตายและเข้าไปในสวรรค์แล้ว แต่เข้ามาในชีวิตคุณในขณะที่คุณกำลังดำรงชีวิตอยู่ และชีวิตที่ดำรงอยู่นี้ไม่ใช่เป็นชีวิตฝ่ายธรรมชาติแต่เป็นชีวิตที่เหนือธรรมชาติ เป็นชีวิตนิรันดร์ เวลาเราไปงานศพคนมักจะพูดว่า และแล้วคุณ คนนี้ พระเจ้าก็ได้เสด็จมารับไปแล้ว เขาได้เข้าไปสู่ชีวิตนิรันดร์ ผิดแล้วนั่นน่ะ ความตายไม่ได้ทำให้ใครเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ ความเชื่อต่างหากที่ทำให้เราเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ วันที่เราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์คือวันที่เราเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์พระเยซูตรัสว่าเจ้าเชื่อหรือไม่ว่าถ้าใครเชื่อในเราแล้วเขาจะไม่ตายเลย รู้ไหมว่าในห้องนี้คุณเชื่อพระเจ้าคุณจะไม่มีวันตาย แต่วันหนึ่งคุณจะต้องออกจากบ้าน นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกไว้พระคัมภีร์เรียกร่างกายของเราว่าเป็นบ้านเป็นเรือนดินเป็นที่อาศัย อัครทูตเปาโลบอกว่าในขณะที่ข้าพเจ้าอยู่ในเรือนนี้ข้าพเจ้าคร่ำครวญรอที่จะไปอยู่ที่อาศัยใหม่ มีที่อาศัยอยู่ที่พระเยซูเตรียมไว้ให้กับเราในสวรรค์แล้วเอเมน วันหนึ่งเราต้องจาก ซึ่งกันและกันจากร่างกายนี้ไปด้วย แต่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอเมนพระเจ้าจะทำให้คุณเนี่ยดูเหมือนตึกที่อยู่มาแล้ว100 ปีแต่ดูดีมากๆผมไปสิงคโปร์มานะ ตึกเขามีตึกแถวแบบของเราเนี่ย เราดูตึกแถวของเรามันดูไม่สวย แต่รู้ไหมว่าตึกแถวของเราเนี่ยสถาปัตยกรรมเหมือนกับของเขาเลย คือสมัยก่อนเขาจะจ้าง ช่างออกแบบนะครับจากอิตาลีมาบ้างจากโปรตุเกสบ้างจากอะไรมางั้นบ้านเรือนอะไรหลายๆอย่างตึกแถวนี่มันเหมือนกับของที่นั่นเลยนะ แต่ของเขาทาสีดูดี แต่ของเรามันปล่อยให้โทรมเอเมน เรายังไม่ต้องรีบไปหาพระเจ้านะครับ พระเจ้าให้เราอยู่ในเรือนดินนี้แต่ในขณะเดียวกันพระองค์จะให้เรามีเรือนดินที่มีสภาพที่ดีที่สุดด้วย เอเมน นี่คือสาเหตุที่ว่า เราควรที่จะติดตามพระองค์ต่อไปแล้วมีประสบการณ์ที่ดีกับพระองค์ด้วยย้อนกลับมานะครับ เราได้รับสองอย่างแล้วนะ คือได้รับพระกรุณาไพบูลย์และเราดำรงชีวิตดำรงชีวิตในที่นี้หมายถึงดำรงชีวิต นิรันดร์ เวลานี้ชีวิตที่คุณมีอยู่เป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์แล้ว แต่จากนั้นพระคัมภีร์บอกว่าและอะไรครับ และจะ ครอบครองโดยพระองค์เพียงผู้เดียวคือโดยพระเยซูคริสต์ วันนี้แทนที่จะปล่อยให้ ความมืดความตายคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนหายนะภัยพิบัติเข้ามาครอบครองครอบงำชีวิตคุณคุณต่างหากที่เป็นฝ่ายจะครอบครองในชีวิตนี้ บางคนมีความคิด ว่าต้องตายซะก่อนเราถึงจะไปครอบครองร่วมกับพระองค์ เวลาเราไปงานศพ ในที่สุดคนนี้ก็ได้จากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วในเวลานี้เขากำลังครอบครอง อยู่ในถามว่าในสวรรค์มีอะไรให้ครอบครองบ้าง การครอบครองคืออะไรคือการใช้อำนาจเหนือในสวรรค์มีอะไรที่คุณจะต้องใช้อำนาจเหนือมันบ้าง สังเกตพระเยซูไม่เคยตรัสนะครับว่า เจ้าทั้งหลายรอวันตายแล้วเจ้าจะได้ครอบครองร่วมกับเรา แต่พระองค์ตรัสว่าเหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก จงประกาศและในนามของเราเจ้าจงสั่ง แล้วมารมันจะไปเจ้าจงวางมือบนคนเจ็บคนป่วยแล้วเขาจะหายโรค นี่คือส่วนหนึ่งของการครอบครองเอเมนงั้นคริสเตียนไม่ใช่เป็นคนที่ร้องเพลงนี้ Que sera sera whatever will be will be อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด เคยได้ยินไหมครับเพลงนี้ คริสเตียนควรจะร้องว่าอะไรมันจะเกิดแต่ฉันไม่ให้มันเกิดจะมีอะไร <laughs> อย่าปล่อยให้สถานการณ์ความบาปผลของบาปเข้ามาครอบงำคุณอีกต่อไป คริสเตียนจำนวนมากไม่เข้าใจเรื่องนี้คิดว่า เมื่อไหร่พระเจ้าจะช่วยฉันเลิกนิสัยแบบนี้ได้ เมื่อไหร่พระเจ้าจะช่วยให้ฉันพ้นจากโรคนี้ได้ และพวกเขาก็ปล่อยให้ตัวเองถูกความบาปถูกโรคภัยไข้เจ็บครอบงำชีวิตเขาต่อไป เขามีความคิดว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวเขามาโบสถ์แล้วพระเจ้าจดแต้มเอาไว้ อดอาหารครบชั่วโมงแล้วถวายทรัพย์ครบแล้วโอเคเจ้าอยากเลิกนิสัยแบบนี้โอเควันนี้เจ้าจะไม่อยากทำอีก เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้